เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีไง แล้วก็เป็นสีลุงโชว์หน่อย เป็นสีลุงโชว์ เออ เป็นไง มา สีลุง
素晴らしいものは自ら掴み取るもの。
<laughs> คุณลุง เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Slime part ที่ 6 นะฮะ ซึ่งในวันนี้พี่จะไปเปิดกาชากันนะครับทุกคน แล้วก็ ID เนี้ยก็เป็น ID รองของพี่ด้วยนะครับ คือพี่เพิ่งปั้นมาแล้วก็มาลงเลยไง ก็เดี๋ยวจะมาเปิด ID นี้ก่อน ID หลักแล้วกัน เพราะว่า ID หลักเนี่ยมีอยู่ 1,700 เพชรนะครับ 1,800 เพชร ก็เตรียมแล้วแหละนะฮะ เตรียมเปิดกาชาเดียโบ แล้วก็เจชิออนแล้ว มาดูกันว่าวันนี้จานหมีจะเกลือหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราเปิดกาชาคลิปที่แล้วไป แต่ว่าไม่มีคลิปไง เพราะว่าพี่ลบไปแล้ว <laughs> นะฮะ ไปเผลอลบเฉยนะ ก็วันนี้มีคลิปแล้วนะครับ คลิปกาชาของเกมนี้ น่าจะเป็นกาชาคลิปแรกเลย ก็มาดูกันว่าวันนี้พี่จะเกลือหรือเปล่า นะ มาไปที่เมนูแล้วก็ไปที่นี่เลย กาชาในตำนาน แล้วก็ไปที่ตู้ที่2นะครับ นี่
あとはお任せ。
อย่างเท่อะครับ ดูดิ อย่างเท่อะฮะทุกคน นะเดียโบพ่อบ้าน แต่มันไม่ใช่ไง นะ เป้าหมายเราไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเป็นตัวเจ๊คนนี้เลย เป็นเจ๊ชิออนนั่นเองคือพี่อวยมากนะครับ ในอนิเมะคือพี่อวยมาก แล้วก็อยากได้มาก ก็ไม่ต้องบอกอะไรให้มากมาย ว่าพี่อยากได้เพราะอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าจานหมีอยากได้เพราะอะไรนะครับ เราไปดู rate ของตู้นี้กันก่อนซิว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่ะ ไปที่ rate ของ 5 ดาวก่อนนะฮะ เป็นตัวละคร ผมรู้สึกว่าจะมีครบเลยนะครับ ทั้งแก๊งเลย แก๊งตัวเก่าเนี่ย แก๊งตัวเก่านี่คือมีครบเลยนะฮะ โอ้โห มีครบจริง แล้วก็มีตัวละครใหม่2ตัวนะ ก็จะเป็นตัวเนี่ยแหละ เจชิออนกับเดียโบ เป็นสายมืดทั้งคู่เลยนะฮะ ส่วน Protection ล่ะ Protection ก็น่าจะมีเหมือนเดิมแหละนะครับ นี่มี It Feed นะครับ มีเวโดล่านะครับ แล้วก็มีหลายตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ได้ตัวเดียโบกับเจมาเนี่ย แนะนำว่าไม่เป็นตัวนี้ก็เป็นตัวเจ เนี่ย2ตัวนี้เล่นได้หมดนะครับ มา ซึ่งตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 2,100 เพชร ผมเปิดได้ทั้งหมด 7 ตูมนะฮะ ก็เป็นเลขนำโชคไงเลข 7 เราก็มาลุ้นกันว่าจะเกลือหรือเปล่า ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ คนไหนที่เป็นแฟนเกมนี้แล้วก็แบบชอบเกมกาชาชอบอะไรเงี้ย ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ บอกทุกคนไปเลยว่าจานหมีเปิดกาชาเกมนี้ จานหมีจะเกลือไหม แล้วก็ตู้เนี้ยผมบอกเลยนะว่ามันใช้ตั๋วฟรีเปิดได้นะครับเนี่ยไอตั๋วเนี้ยเปิดได้นะ คนไหนที่แบบมีตั๋วนี้เยอะๆเนี่ยแลกจาก Friend Point แลกจากอะไรอีกอะแลกจาก rune 3 ดาว ก็เอาไปแลกตั๋วมาดองเปิดตู้นี้ได้ เราก็มาลุยกันดีกว่านะครับ กับครั้งแรกไป 300 เพชรอัดแล้วใช่ไหมอัดแล้วแหละ ไปฮะ นี่คือ 300 เพชรแรก เจชิออนต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ท้องฟ้านี่สว่างกิ้งเลย ยังไง สีแดงเปล่า โอ้โห สีฟ้าไง สีฟ้าไง สีฟ้าอย่างนี้เกลือหรือเปล่าครับผม มันมีโอกาสได้เหมือนกันนะสีรุ้งอ่ะถ้าเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าผมได้มาแล้วจาก part ที่แล้วแต่ว่าผมลบไปแล้วไง เปลี่ยนสีไงแล้วก็เป็นสีรุ้งโชว์หน่อยเป็นสีรุ้งโชว์เป็นไง คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันครับผมสีรุ้งนะฮะต่อให้แบบข้างหน้าเป็นสีฟ้าท้องฟ้าสว่างก็มีโอกาสได้สีรุ้งเหมือนกันตัวแรกก็เป็น3ดาวนะฮะตัวที่2ยัง3ดาวอยู่ เคนยะตัวที่3ตัวที่3ก็ยัง3ดาวอยู่นะฮะอลิส ตัวที่4ก็ยัง3ดาวอยู่โอ้โหอลิส2ตัวเลยเหรอโกเลมมาสเตอร์ตัวที่5โอ้โหที่มันแกงนี่คือครบเลยนะเด็กของริมูรุนะฮะครบเลยเกล นี่แหละครับผมสีรุ้ง
リムル様への忠誠心であれば
เฮ้ยได้เลยป่ะ
私も負けませんよ。
ได้เลยป่ะโอ้โหได้เลยครับทุกคน ID รอง แต่มันเป็น ID รองไง
ならないのです。
มันคือ ID รองไงทุกคน ได้เลยนะฮะเรียบร้อยนะตูมแรกเป็นไง ระดับพักการผมบอกเลยว่ามือผมอะมันระดับพักการเรียบร้อยเลยนะฮะเจชิออน5ดาวมืดเรียบร้อยได้มาแล้ว มีความสุขแล้วนะคลิปนี้ชิวๆไป จะมาอีกสักตัวหรือเปล่าจะไป awake ขออีกสักตัวได้ไหม5ดาวเนี่ยอยาก awake มากๆไม่น่าจะได้แล้วแหละ <laughs> ตูมแรกไป skip เลยดีกว่าอ่ะ เรียบร้อยนะครับเจชิออนมืด5ดาว มาตั้งแต่ตูมแรกเลย เป็นไงพี่บอกแล้วว่าพี่อยากเกลือยากนะครับเกมพวกนี้กาชงกาชานี่คือพี่เกลือยากมาตูมที่2ขอเป็นเดียโบอีกตัวหนึ่งไป หรือว่าเป็นเจชิออนอีกตัวหนึ่งก็ได้ไป จะได้มา awake สีฟ้าอีกแล้วแต่ว่าท้องฟ้าเป็นสีแบบบ่ายๆแก่ๆนะ
急がないとヤバ
บ่ายๆอย่างนี้คือมันต้องมาแล้วแหละนะตอนบ่ายเนี่ย
Please.
ตอนบ่ายนำโชคขอเป็นสีรุ้งอีกสักตัวหนึ่งไปเป็นสีทองแล้วก็เป็นสีรุ้งหน่อยสี เงียบกิ๊บ skip เลยอย่างนี้ skip เลยดีกว่าเงียบกิ๊บโอ้โห ได้ไอ้นี่มา เป็นตัวใหม่ด้วยนะมาตูมที่3ไปครับเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีอัศวินหรือเปล่า หรือคิดไปเองมันมีอัศวินหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะเอาไปเป็นสีอะไรเฮ้ย เป็นสีแดงอะครับทุกคน เอาละฮะเป็นสีแดงนี้2ตัวขึ้นไปหรือเปล่า ขอ2ตัวได้ไหมเกมเนี่ย ผมอยากได้2ตัวใน1ตูมอะมีไหม เปลี่ยนสีโชว์ไป เปลี่ยนสีโชว์ไปเป็นสีรุ้งไป ขอเจชิออนหน่อยตัวแรกเลยเหรอ
仕事
เฮ้ย
完璧にこなしてお褒めいただかなくては。
เฮ้ย เสียงอย่างนี้
ฝันชัด
เรียบร้อย <laughs> เดียโบได้มาแล้วครับผมทุกคน ทีนี้ทีมธาตุมืดผมก็ระดับพักการแล้วนะฮะ full ทีมธาตุมืด เรียบร้อยเลยว่ะ เรียบร้อยเลยว่ะ ID รองสงสัยต้องเล่น2 ID แล้วมั้งเนี่ย น่าจะเล่น2 ID แหละเดี๋ยวผมจะทิ้งเพื่อนไว้แล้วกันนะครับก็ add กันมานะ อ่ะเฮ้ยมา2ตัวเลย โอ้โหเสียงอย่างนี้ คุณลุงโอ้ว่าแล้วทำไมมันเห็นหน้าแวบๆคุณลุงนั่นเอง คุณลุงอย่างนี้มัน แต่ว่าคุณลุงนี้ไปเล่นกับทีมไหนก็ได้นะจริงๆอ่ะแต่ว่ามัน combo กับไอตัว protection ไม่ได้นะครับ ก็ไว้คุณลุงเป็นตัวสำรองแล้วกันนะกาเซล โอ้หืมเกลอีกสักตัวมีปะขอ3ตัวใน1ตูมอย่างเงี้ยได้ปะ เกมเนี้ยคือทำให้พี่ได้ปะ ยังไงอะครับผม เป็น4ดาว4ดาวอีกแล้ว4ดาวอีกแล้วมาทั้งครอบครัว มา skip เลยดีกว่าปะ น่าจะหมดแล้วแหละนะฮะตูมนี้ เย่เรียบร้อยเลยนะครับเดียโบกับคุณลุงนะแสงมืดตูมที่3นะครับได้เลยนะ มา อันนี้เรามาลุ้น Awake แล้วเพราะว่าถ้า Awake 1ดาวเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็เคยบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วแหละว่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ยมันคืออะไร นะ มาตูมที่4ไปครับ เป็นสีฟ้าไง ก็ขอเป็นสีฟ้าที่แบบมีลุงได้ปะเกมนะพี่ขอสีฟ้าที่เป็นแบบว่ามีลุงอ่ะ ขอมีลุงหน่อยลุงลุงกันไปจังหวะนี้ลุงลุงกันไป ยังไงเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วก็ เป็นสีลุง โอ้ย <laughs> ฝืดเกินฝืดเกินมา skip เลยโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยนี่คือเกลือชั้นดีไปตูมที่5เฮ้ยแดงๆไงเมื่อกี้เห็นแดงๆไหมทุกคนแดงๆมันแดงๆอะครับตูมเนี้ยแดงๆชัวร์นี่ไงแดงๆเมื่อกี้มันเห็นแดงๆแวบๆอะเห็นปะ มันเห็นแดงๆนิดนึงอะนะ มากี่ตัวดีกว่ากี่ตัวดีกว่าตูมเนี้ยขอ2ตัวอีกรอบหนึ่งได้ปะ นะขอเจ๊กับเดียโบสักตัวหนึ่งอะขออีกตัวหนึ่งได้ไหม มา สีลุง
素晴らしいものとは自ら掴み取るものだぞ。
<laughs> คุณลุง คุณลุง <laughs> กาเซลจะมาซ้ำทำไมบ่อยๆวะเนี่ย โอ้กาเซลลูกรักเกินตัวที่3เป็นอลิส ตัวที่4ขอ2ตัวขึ้นไปหน่อย นะขอ2ตัวก็ได้มา ขอ2ตัวได้ไหมเล่า โอ้โหไม่น่าจะได้แล้ว ไม่น่าจะได้แล้วมาอย่างนี้ skip โชว์ไป โอ้โหคุณลุง คุณลุงจะมาทำไมบ่อยๆเนี่ย IEP ที่เปิดกาชาครั้งนู้นก็มานะที่ผมลบไปอะลุงแกก็มาเหมือนกัน โอ้โหจะมาทำไมบ่อยๆเนี่ยลุงตูมที่6ไป ขอสีลุง อีวาตาเน่เป็นสีทองอย่างนี้โอ้เป็นสีแบบ ไม่ใช่สีทองดิเป็นทองฟ้าบ่ายๆแล้วก็สีฟ้าเมื่อกี้ ขอเปลี่ยนสีหน่อยรอบนี้มานะ ตูมที่6แล้วขอเปลี่ยนสีหน่อย ขอเป็นสีทองอะได้ป่ะเปลี่ยนสีโชว์พี่หน่อยได้ไหมเปลี่ยนสี เอ้ย skip เลยดิครับจังหวะนี้โอ้โห แล้วก็ได้นี่มาด้วยได้มาครบเลยนะ protection สีมืดเนี่ยมานี่คือตูมสุดท้ายแล้วทุกคน ตูมสุดท้ายขอ awaken ผมอยากได้ตัวซ้ำมา awaken ที่ไม่ใช่ลุงอ่ะ เอ้ย อีวาตาเน่สีแดง เป็นสีฟ้าอีกแล้วแต่ว่าก็มีลุ้นเหมือนกันมา
急がないとや。
ยังไงครับ
このオーラは。
ขอเป็นสีลุ้งหน่อย จะได้ awake เนี่ย ขอ awaken หน่อย
おいおい、これ。
สีทองสีลุ้ง โอ้ย ไม่มาเว้ยไม่มา อย่าบอกนะว่าตูมนี้3ดาวทั้งตูมเลยนะ่ะ มันอยู่ไม่ได้แล้วนะ โห เฮ้ย เฮ้ย ไอสอง เปลี่ยนสีเป็นสีลุ้ง เป็นสีลุ้งหน่อย โคเอ โอ้โหเรียบร้อยเกลือแบบเกลือยับจริงเป็นตัวใหม่ด้วยนะโอเคนะครับทุกคนก็เรียบร้อยเลยนะฮะตูมนี้นะ เราได้เป็นเดียโบกับอาเจมาอย่างละตัวนะครับนี่ แล้วก็ Protection ก็เป็นนี่นะฮะ ส่วนทีมสำรองหรือว่า ID รองของผมเนี่ยก็จะมีตัวเท่านี้นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่4ตัวนะฮะ3ตัวดิ3ตัวที่เป็น5ดาวแท้นะก็จะมีริมูรุทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็จะมีแม่นางชูนะ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะ ผมจะปั้นตัวนี้มานะครับเจแล้วก็เดียโบนะฮะแล้วก็เป็นตัวนี้เมนิมารุธาตุมืดนะครับเนี่ย3ตัวนี้เล่นคู่กันได้แล้วก็ตัวนี้ก็เล่นคู่กันได้นะครับตัวริมูรุธาตุมืดเนี่ยที่เป็น3ดาวเนี่ยเล่นได้เหมือนกันนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับวันนี้ แต่ว่าเป็น ID รองอะนะ <laughs> แต่ก็โอเคนะครับผมถือว่าผ่านนะฮะวันนี้ไม่เกลือ หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือกับตู้นี้นะ เพราะว่าวันนี้พี่ก็ไม่เกลือนะครับเดี๋ยวพี่จะปั้น ID นี้แหละมาเล่นคู่กับ ID หลักนะครับโอเคทุกคน คลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
うん、
แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ
暇だな。
สวัสดีครับผม